โล โลหนึ่งสอง ขอโอกาสครูบาอาจารย์ขอโอกาสแม่ชีเนาะขอโอกาส ญาติโยมทั้งหลายเนาะ อ่า เมื่อวานนี้ก็ไปบวชพระมาแล้วเนาะ สี่รูปนะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ อ่า ก็ได้ อ่าจะทำกุฏิอ่าที่พักอาศัย นะ แล้วก็ อ่า มีพระมีชีจำนวนอ่า อ่ามากอยู่พอสมควรเนาะ นะ สำหรับวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์มีบุญทุกวันนะ มีบุญทุกวันไม่มีวันไหนที่ไม่มีบุญเนาะเราทำบุญทุกวัน อ่า บุญต้องทำทุกวันทุกวินาทีนะ เพราะว่ามันอยู่ตรงข้ามกับบาปนะ คือการทำความดีนั่นแหละนะ เรียกว่าทำกุศลให้เป็นกุศลนะ นะ ก็ ขออนุโมทนากับอ่าแม่ชีอีอีเจงนะอ่าอีเจง อ่าถวายร่วม อ่าร่วม อ่า อ่าทำ อ่า โรงงานน้ำดื่มเนาะ หนึ่งแสนบาทเนาะสาธุ อ่ะ แล้วก็วันนี้เป็นวันเกิดของหญิงเล็กหญิงเล็ก หญิงเล็กอ่าหญิงสุหญิงสุนะก็ได้ อ่า อ่าเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวนะ อ่าวันนี้มีอายุครบสิบขวบ <laughs> อ่าอ่า นะ อ่า เกิดบ่อยๆก็ได้กินบ่อยๆนะก๋วยเตี๋ยวเลย วันเกิดทำไมเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว <laughs> ก็เป็นเรื่องดีเนาะเกิดเนี่ยขอให้เกิดในทางที่ดีเนาะ แต่ทางที่ดีจริงๆก็คือไม่เกิดเลยนะ <laughs> วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะเป็นปีที่สี่ปีนี้หลวงตามาอยู่ปีที่สี่แล้ว อ่าอ่าหมายถึงว่าเราออกเรือนใหม่ออกบ้านใหม่เนาะอะไรก็ยังไม่พร้อมยังไม่ดีพอ ยังไม่สมบูรณ์นะ กำลังพยายามอยู่นะ อ่าปีนี้อ่าเขามีกำหนดว่าจะทำกุฏิเป็นล็อตสุดท้ายนะ คือร้อยห้าสิบหลังนะ อ่าร้อยห้าสิบหลัง หลังละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทประมาณนี้ รวมค่าช่างด้วยค่าทุกอย่างละด้วยนะ ตอนนี้ก็ทำไป อ่าเดือนละยี่สิบหลังอะเนาะประมาณได้เดือนละยี่สิบหลัง คิดว่าปีหน้าก็คงเสร็จนะ ปีหกหกนะ ร้อยห้าสิบหลังเนี่ย ทั้งหมดก็รวมแล้วก็เป็นสามสี่ร้อยหลังอะนะ ก็คงจะพอต้อนรับศรัทธานะ อ่าที่คนที่มาอ่าปฏิบัติธรรมที่นี่เนาะ อ่าเพราะว่าทำไมถึง สามสี่ร้อยหลัง เพราะว่ามันหมดที่จะสร้างแล้ว <laughs> ที่มันเต็มเลย <laughs> เนาะ มันก็ดีนะมีอ่ากุลบุตรกุลธิดาอ่าหรือพระมิชีมาฝึกมาหัดมาอยู่รวมกันเยอะๆเนาะ อ่า ก็เกิดจากศรัทธานะ ศรัทธา เกิดจากศรัทธานะ เกิดจากความเห็น นะ ที่ถูกตรงกันก็เลยมาอยู่รวมกันเยอะนะ อ่า ก็มีหลายคนบอกว่าโอ้ย อ่าพระองค์เนี้ยอ่า อ่าพูดพูดพูดอ่าทำให้คนเชื่อว่างั้น <laughs> โอ้ยมันจะพูดให้คนด่าได้ยังไงเนาะก็พูดให้คนเชื่อ <laughs> พูดในสิ่งที่ดีสิเนาะ มันจะให้พูดในสิ่งที่ไม่ดีได้ไง <laughs> แล้วพระองค์นี้ก็ชอบบอกบุญว่างั้น โอ้มันจะให้กูบอกบาปไง <laughs> เนาะมันก็แปลกเวลานะเราคนเราเนาะก็ธรรมดา แต่หลวงตาก็เคยพูดว่าความเชื่อเนี่ยจะเชื่อสิ่งไหนมันเป็นสิทธิของคน นะ อ่าของคนคนนั้น อย่าดูถูกความเชื่อนะอย่าไปทำลายความเชื่อของคนอื่นเขา อ่าอ่าถ้าเขาจะเชื่ออ่าจูงไก่มากราบเขาเรื่องของเขาจริงไหม แล้วก็ศรัทธาไก่ อ่ะ บางคนก็ศรัทธาวัวอ่ะ เขาเลี้ยงวัวไง <laughs> อ่ะ อ่ะคนศรัทธาเหล้าก็ชวนกันกินแต่เหล้า เห็นไหม คนศรัทธาการพนันตื่นมาก็ชวนเพื่อนเล่นการพนันฮะ จริงไหม คนเราชอบไม่เหมือนกันนั่นแหละ อ่าโลกนี้เต็มไปด้วยคนบ้าแต่บ้าคนละอย่างกัน นะ อย่างหลวงตาเนี่ยหลวงตาสิ้นคิดเนี่ย บ้าในการบวช นะ บ้าในธรรมะ นะก็เลยบวชนะ นะ ก็เลยอยู่ในเพศ ในการบวชเนี่ยนะ ถ้าไม่ชอบไม่ศรัทธาแล้วจะจะมาบวชได้เหรอ ฮะ เอาปืนไปจี้มันมาบวชมันยังไม่มาเลย ฮะ ฮะ จริงไหม โอ้ยบอกให้มาบวชนี่ถอยเลยเนี่ยยิ่งไปบอกพ่อใหญ่ไรมาบวชเนี่ยบวชไหมพ่อใหญ่ไรโอ้ยตายก็ไม่บวชแกบอก เห็นไหม ฮะ อย่างพ่อใหญ่โมนี่ก็เหมือนกันเนี่ยเอาสิ ฮะเอารถไถลากมาให้บวชเนี่ยแม่บวชแล้ว ฮะเพราะคนไม่มีนิสัยที่จะบวชนะ ถ้าคนมีนิสัยวาสนาที่จะได้บวชนะ ยังไงมันก็ได้บวช ฮะ อย่าลืมว่าศาสนาพุทธเราสอนเรื่องว่ากรรม กรรมคือการกระทำ ไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้ดอก ทุกอย่างล้วนเกิดจากเราทำขึ้นมาเองนะ วันนี้ทำไมมีข้าวเกรียบหรืออะไรเนี่ย มาจากไหนไม่รู้ ข้าวเกรียบเนี่ย เหมามาเหรอ ฮะใครทำ ฮะ โอ้แม่ชีทอด ทำจำหน่ายด้วยไหมเนี่ย <laughs> ฮะ หนอ ทำแบบเหมือนพระบิดาไง <laughs> นี่ก็หลวงตา เมื่อวานนี้ได้เข้ามาดู ว่าจะทำ พวกเราอยู่จำนวนมาก ปีหนึ่งก็หลายแสนบาท นะ เดือนหนึ่งก็หลายแสน ปีหนึ่งก็เลยเพิ่มขึ้นไปหลายแสนเรื่องซื้อน้ำดื่ม ก็เลย ครูบาฉ่ายได้ไปติดต่อกับ บริษัท ทำเครื่อง น้ำดื่มนะมาติดตั้งเมื่อวานนี้ก็มาวาง ว่ายื่นเสนอราคามาเนาะ ก็ตกลงในราคา อันเรียบร้อยแล้วก็จะลงมือสร้าง เอานำเครื่องจักรมา เป็นโรงงานผลิตน้ำดื่ม นะในแบรนด์ของวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เองเราทำไว้กินเองเนาะ ถ้ามีคนซื้อก็จะขาย ฮะ อืมนะ อ่า น้ำดื่มเนี่ยอาจจะปลูกเสกด้วยครูบาฉ่ายปลูกเสก ครูบาทุยด้วย ปลูกเสกกันหลายๆองค์ อาจารย์แดงเพ่ง เราก็จะทำไว้ เพื่อบริจาคด้วยเนาะ เวลาน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่เราผลิตไม่ได้เยอะ วันหนึ่งก็ประมาณสองหมื่นลิตรนะ ต่อวันว่าแรงการผลิต นะ นะ ก็ประมาณสามหมื่นกว่าขวดอะต่อวันนะนะประมาณนั้น นะ เราทำมาตรฐาน อขอทำผ่านอย.ผ่านอะไรด้วยเนาะมาตรฐานสากลเลยเนาะ อ่า ก็เมื่อวานนี้ วาง ตกลงราคากันแล้วเนาะก็ถือว่า คงไม่เกินอาทิตย์หน้าหรอกนะก็คงเริ่มเริ่มมาติดตั้งเนาะ เพราะฉะนั้นนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ ที่ มีคนมาร่วมหุ้นบุญนี้นะ งานบุญนี้ด้วยเนาะ อืม หลวงตาก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องอทำน้ำดื่ม ถ้าเราทำ น้ำดื่มผลิตน้ำดื่มได้ เราก็จะเอา ไป บริจาคหรือขายต่อ ราคาต้นทุนเนาะ ราคาต้นทุน ใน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 ชุมชนนี้ในเจ้าแถวบ้านใกล้เคียงเวลามีการมีงานเราก็บริจาคไปวัดวาอารามเนาะต่างๆก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเนาะ เป็นไอเดียเป็นโครงการที่ดีเนาะมีคนมาเสนอหลวงตาก็อ่าก็ดีเหมือนกันเนาะ อ้าว อ้าว ตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติอิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปเรนตุสังกปา ฉันโดมรณโสยถามณิโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภววันตรายโย สุขีดีคายุโกภวะอภิวาลนาสี ริตะนิจังวุตาปจายิโนจัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง ภาลังสาธุ